เพราะว่าถ้าเราไม่กล้าถามตัวเอง เราอาจจะกลายเป็นคนที่กำลังหลบปัญหา เรารู้สึกว่าเรากล้าแล้วอะเฮ้ยแต่แบบพูดง่ายเนาะมันเหมือนพูดง่ายแต่มันก็ทำยากปะไอ้ที่เราพูดเมื่อกี้ว่ามันฝังใจอย่างมันคือขยะที่มันอยู่ในใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Googling with เกลามีอะไรไหนเล่านะคะ เป็นไงคะ น้องเกลาคะวันนี้โอเคค่ะ สบายดีไหมคะ หรือว่ายังไงคะ มีปัญหาอะไรคะ รู้สึกว่าจะมีปัญหาบ่อยนะคะ วันนี้เป็นปัญหาอะไรคะ ไหนไหนเชิญค่ะเชิญ
ทำยังไงให้ไม่กลายเป็นคนขี้กลัวขี้ระแวงคะบางคนที่เคยทำผิดพลาดกลัว แล้วก็ไม่กล้าทำอีกทำยังไงให้แบบความกลัวนั้นหายไป
เนาะก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเนาะเรื่องของความกลัวใช่ไหม พี่ผิงคิดว่าเนาะเบื้องต้นน่ะเราต้องหาให้เจอก่อนว่าสาเหตุของความกลัวของเราเกิดจากอะไร ต้องถามตัวนี้เลย ซึ่งจะถามได้ก็ต่อเมื่อเราทำ self reflection หรือว่าคำว่า reflection รวมๆก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว reflection เนี่ยมันจะทำสองอย่าง ก็คือทำด้วยตัวเองคือ self reflection กับทำจากคนอื่น วันนี้ผิงก็ไม่รู้เนาะว่าน้องหมีที่ถามมาเนี่ยคือความกลัวนั้นมันเกิดมาจากใคร แต่ว่ามันไม่ว่ามันจะเกิดมาจากใครเนาะมันสามารถทำ reflection แบบนี้ได้หมดแหละนะคะ ก็คือ2ทาง แต่ไอความกล้าเนาะที่จะถามความกล้าที่จะหาต้นเหตุของปัญหาสาเหตุของมัน เพื่อทำให้เราเนี่ยไม่วนอยู่ในลูปเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆซ้ำๆเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าถามตัวเองเนาะเราอาจจะกลายเป็นคนที่กำลังหลบปัญหา หรือว่ากลบปัญหาอยู่ก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องกล้าเผชิญลองถามนะอาจจะกล้าถามกล้าหาสาเหตุ รวมทั้งกล้ายอมรับ แต่อีกทางนึงเนาะถึงเรากล้าทั้งหมดแล้วอะบางทีอะเรามองในมุมตัวเราเองอะอาจจะได้คำตอบไม่เป๊ะปังอลังมากนัก เราก็อาจจะไปถามคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆก็ได้ สมมุติเป็นเรื่องที่ทำงาน เราไปถามใครก็ไปถามเพื่อนร่วมงานก็ได้ถูกปะหรือไปถามหัวหน้างานเลย ซึ่งบางคนถามเพื่อนเนี่ยได้สบาย แต่พอพูดถึงหัวหน้าปุ๊บ ขี้หดตดหายหมดเลยใช่ไหม ไม่กล้าถามใด ๆ เลย อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ได้มุมมองที่ไม่เหมือนกันเนาะถ้าเราอยากจะเห็นปัญหาครบทุกมิติเราก็จงไปถามคนหลายๆแบบที่แตกต่าง เขาก็จะให้มุมมองในบริบทที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราต้องไปหาก่อนว่าสาเหตุมาจากอะไร พอเราหาสาเหตุแล้วใช่ปะหรือเรารู้สึกว่าเรากล้าแล้วอะเฮ้ยแต่แบบพูดง่ายเนาะโอ้ก็กล้าถามหน่อยสิก็กล้าหาสาเหตุหน่อยสิ มันเหมือนพูดง่ายแต่มันก็ทำยากปะถูกต้อง ไม่ง่ายเลย แต่คนที่ทำได้คือคนที่เป็นประเภทไหนคะคุณน้องตอบค่ะตอบได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือคนที่ควรจะต้องมี growth mindset ก็คือเป็น mindset ที่ดีอะก็คือเป็น mindset ที่ชอบปรับปรุงพัฒนานะคะ ชอบ move on ไม่ชอบอยู่กับที่ไม่ชอบจมปลักกับเรื่องเดิมๆปัญหาซ้ำๆเขาอยากจะเติบโตนะคะ ถ้าเรามี growth mindset ได้ เราก็จะมี ability หรือขีดความสามารถในการทำ reflection ได้มากกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ และ growth mindset มาจากไหน มาจากไหน ก็มาจากใจไง ไอแนวความคิดเนาะทัศนคติพวกนี้มันก็คือมาจากใจของเราทั้งนั้นแหละ แล้วทำยังไงอะให้ใจเราสามารถที่จะกล้าที่จะยอมรับที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ใจมันก็ต้องมีกำลังถูกปะ หรือว่าง่ายๆนะ เราคิดง่ายๆ คนเราเนี่ยเวลาเรากลัวอะไรเนี่ยเพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นสิ่งนั้นไม่ชัด ถูกไหมเช่น เราเห็นเชือกหรือเปล่าหรือเป็นงูก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ คือถ้าหรือเปล่าคือไม่ชัวร์ เราก็จะคิดไปเองก่อนว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นงู เราก็จะไม่กล้าไปทำอะไรกับมัน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่เขาเห็นชัดว่ามันคือเชือก จบไหมจบ ถูกปะเนี่ยคือเรากลัวเพราะอะไร เพราะเราเห็นมันไม่ชัดเนาะซึ่งจะทำยังไงให้เราเห็นชัดทำยังไง คือใจของมนุษย์เนี่ยนะจริงๆแล้วอะมันใสเนาะมันสะอาดด้วย แต่ด้วยความที่ว่าเราอะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเนาะมันก็จะทำให้เราเก็บอารมณ์ความรู้สึกที่บางทีมันเป็นเหมือนขยะ หรือถ้าเราเทียบเป็นสีเนาะก็คือเป็นสีดำๆหรือสีเทาๆเนี่ยเข้ามาในใจของเรา ซึ่งมันอาจจะขาวอยู่ พอเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้อะไรสมมติเหมือนแก้วน้ำก็ได้เอาอันนี้แก้วมันค่อยใสเนาะแต่เอาเป็นว่าถ้ามันเป็นแก้วน้ำที่มันใสเนาะหรือว่าในรูปนี้ก็ได้เอาดูจากรูปก็ได้ คือแก้วน้ำที่มันใสๆเนี่ยนะเราเห็นอะไรชัดไหมชัดเนาะพอมันมีอะไรแปลกปลอมเข้าไปในแก้วเห็นชัดไหมก็ชัดเนาะเหมือนกัน สมาธิเนี่ยมันจะมาช่วยทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้น พอเราเห็นตัวเองชัดขึ้นเราก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น พอเราไปถามว่าเฮ้ยเรากลัวอะไร เราจะทำอะไร มันก็จะเห็นได้ มากขึ้น คือพูดง่ายๆว่าจะเห็นอะไรตรงไปตามความเป็นจริงได้ดีขึ้น เนี่ยสมาธิมันจะไปช่วยตรงนี้เนาะซึ่งถ้าเราบอกว่า ไม่ทำสมาธิแล้วมันจะไม่เห็นเลยเหรออะไรเงี้ย มันก็อาจจะได้ในแง่ที่ว่าคือคนอื่นมาพูดให้เราฟังว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งบางทีมันก็จริง แต่ถามว่าจะปรับตัวเองได้ไหม คือบางทีมันก็ต้องปรับจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกเรียกว่า inside out คือพี่ผิงสำหรับพี่ผิงนะพี่ผิงรู้สึกว่า inside out เนี่ยมันคือความยั่งยืน เพราะว่ามันเกิดจากพลังจากตัวเราเองจริง ๆ ที่มัน drive ตัวเราจากข้างใน แต่ถ้าเราให้คนอื่น หรือเป็น external เป็นปัจจัยภายนอกกระทบเข้ามา เรียกว่า outside in เนี่ยมันก็จะได้แต่เป็นช่วงๆ เช่น เราไปเข้าคอร์สน้องหมีเราไปเข้า take course กัน พอเข้า take course เนี่ยเรา จบจากคอร์สมาทำไมคะ alert มากใจฟูฟ่องมากเลยอุ้ยจะทำนู่นจะทำนี่จะแก้ไขตัวเองจะนั่นจะโน่นจะนี่ผ่านไป7วันทุกอย่างก็ค่อยๆหดหายไปตามเวลาของมันนึกออกไหมอันนี้คือการที่มันเป็น outside in มันไม่ได้เกิดการถูกผลักดันจากภายในจริงๆนะคะพิงก็เลยจะบอกว่าสมาธิเนี่ยมันจะช่วยผลักดันจากข้างในทำให้ใจเราเนี่ยมีพลังจริงๆแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไปอ่านหนังสือเราจะไปเข้าคอร์สนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะทำพร้อมกันแต่ถ้าให้มันยั่งยืนและไม่ต้องพึ่งพาอะไรยิ่งถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์เนี่ยทำสมาธิเนี่ย ถูกสุดแล้วถูกปะไม่ต้องลงทุนเลยเลยฟรีนะคะเข้าไปเกลาใจออนไลน์ได้เลยจ้ะถูกไหมคะทุกวันจันทร์นะคะเราจะมีเกลาใจออนไลน์กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะช่วยให้เราเห็นตัวเองชัดพอเห็นตัวเองชัดการตัดสินใจอะไรก็ดีขึ้นไปด้วยเนาะอ่ะอย่างวันนี้ง่ายๆเนาะเรากลัวโควิดเพราะอะไรอะเพราะเราไม่รู้เนาะว่าโควิดมันจะทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงแน่ๆถ้าเราติดหรือเรากลัวตายเรากลัวตายเพราะอะไรเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนหรือจะเป็นยังไงต่อมีอะไรต่อไหมนึกออกไหมหรือว่าเรากลัวอะไรเรากลัวตกงานเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้งานดีๆอีกไหมหรือจะได้งานดีกว่าเดิมไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเรากลัวสิ่งเหล่านี้สมมตินะกลัวสอบตกก็ได้กลัวสอบตกเพราะอะไรเพราะเราค่อนข้างไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกต้อง 100% เพราะถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำแล้วเขาโคตรมั่นใจว่าเขาทำได้ดีจะกลัวสอบตกไหมไม่กลัวเพราะเขามั่นใจว่าเขาทำถูกทำได้มันชัวร์ถูกไหมไอ้ความกลัวตรงนี้มันคือเพราะเราไม่ได้มั่นใจทีนี้จะแก้ยังไงสมมติมาเราแบบว่าเรากลัวแฟนไม่รัก เราก็ต้องรู้ว่าแฟนจะรัก เพราะเราทำตัวยังไงทีนี้ถ้าเราไม่รู้คือหาสาเหตุตรงนั้นไม่ได้ ก็คือกลัวแต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่กลัวคือคนที่เขาอะไรเขามั่นใจว่าทำอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นแฟนเขาชอบแน่นอนเป็นต้นนะคะสิ่งนี้พี่หมิงพยายามเปรียบเทียบให้เห็นเนาะว่าถ้าเกิดเรามีใจที่มันกระจ่างใสชัดมันจะมองอะไรต่างๆไม่ใช่แค่ตัวเองมองปัญหามองคนอื่นมองสถานการณ์มองสิ่งรอบตัวมองเรื่องผู้คนมองงานมองสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจการเมืองได้หมดและเกิดความเข้าใจเป็นความเชื่อมโยงความเข้าใจเรียกว่าตรรกะ พี่ผิงใช้คำว่าตรรกะวัฒนะเหรอไม่รู้ไม่ใช่ตรรกะวิบัตินึกออกไหมก็คือเป็นคนที่สามารถใช้เหตุและผลได้เป็นอย่างดีนะคะ
มันฝังใจครับความกลัวไม่ใช่ไม่มั่นใจแต่แบบคนคนนี้เราไม่ได้กลัวมันจะมีภาพจำที่ว่าร้อยความดีแต่หนึ่งสิ่งไม่ดีเราจะจำตรงนั้นนะเผอิญว่าเราไปจำตรงนั้นอ่ะแบบคนคนเนี้ยแล้วเราไม่กล้าเข้าไปคุยเขาอีกอ่ะเพราะบางทีเขาวีนเขาเหวี่ยงอะไรมาอย่างเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอุปนิสัยเหมือนกันเนาะเหมือนกับถ้าเราเป็นแบบนั้นเนาะพี่ผิงอยากให้เราฝึกจับดีอะคือหมายถึงว่าการฝึกจับดีเนี่ยคือ การมองข้อดีของคนน่ะ ให้มันเยอะขึ้นน่ะแล้วเราพยายามปล่อยวางไอ้อคติหรือความเชื่อหรือแนวคิดที่มันไม่ดีกับบางคนน่ะวางไว้หน่อยแล้วพยายามจับข้อดีของเขาเพิ่มขึ้นพอฝึกบ่อยๆบ่อยๆเข้าอะค่ะไอ้นิสัยที่เราชอบไปโฟกัสไอ้ที่จุดดำบนกระดาษอะมันจะดีขึ้นมันจะทำให้เราอะเผื่อใจในการเห็นพื้นที่สีขาวรอบจุดดำนั้นได้มากขึ้นพี่ผิงเชื่อว่า มันเป็นไปได้เนาะหลักการคือการทำสมาธิมันช่วยทำให้เราปล่อยวางด้วยเนาะก็คือการ let go คือพูดง่ายๆว่าผิงบอกว่าการทำสมาธิจริงๆมันเหมือนการชำระล้างใจเนาะมันเหมือนกับเอาขยะออกไอ้ที่เราพูดเมื่อกี้ว่ามันฝังใจอย่างจริงๆพี่ผิงนะมันคือขยะที่มันอยู่ในใจซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมไปกวนมันเลยหรือไม่แบบไม่ทำความสะอาดมันเลยมันก็จะอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราเปิดโอกาสนะในการคลีนมันเนี่ยหรือเอามันออกมันจะค่อยๆนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ออกทั้งชิ้นเลยสมมติชิ้นมันใหญ่มากมันอาจจะค่อยๆออกไปทีละหน่อยแต่มันเริ่มทยอยออก คือมีโอกาสออกบ้างก็ต้องให้โอกาสตัวเองเนาะในการทยอยเอาขยะออกไปบ้างเดี๋ยววันหนึ่ง hopefully มันก็จะลดน้อยถอยลงจนกระทั่งมันหมดไปเห็นไหมว่าความกลัวปัญหาเรื่องความกลัวย้อนกลับไปที่ใจของเรามันไม่ได้ไปแก้แค่ว่ากลัวแล้วแก้ไม่กลัวยังไงมันต้องหาเหตุผลให้ได้เนาะว่าไอ้กลัวเนี่ยมันมาจากอะไรแล้วก็ไปสืบหาสาเหตุของมันแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ไปลองแก้เลยนะที่ใจของเราก่อนทำยังไงให้ใจเราอะเห็นมันชัดๆให้มันเคลียร์อะไรที่มันเคลียร์มันก็จะกลัวน้อยลงนะคะเพราะเราเห็นและผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนาะเราต้องการจะละความกลัวเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะถ้าเราอยากจะเป็น a better version of myself นะคะก็ลองไปฝึกตรงนี้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำสมาธินะคะเกลาใจหรือว่าการเหลานิสัยก็ได้นะคะซึ่งสองอย่างนี้จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวันนะคะน้องหมีคะ ค่ะวันนี้ก็เอวังนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ มีความตาล็อกแรกไปหนึ่งตรงนู้นตรงนี้มีเสียงประตู <laughs> เป็นอะไรไหม